ตัวทีมชาติอยู่ครบนะครับ วรรณาบัวแก้วกับมลิกา ผู้ฝึกสอนของนครนนทบุรีก็คือสถาพรเดชศิรินะครับ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้กระทู้ภูเก็ตไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีแชมป์เก่าแน่นอนครับ
ครับ ตารางอันดับในตอนนี้นะครับแน่นอนนะครับไซโจเดนกินครนนทบุรีนั้นเป็นทีมแชมป์นะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับขณะที่กระทู้ภูเก็ตนั้นอยู่อันดับสามครับ วันนี้จะเป็นการดวลกันเลยครับของออนุมาสิทธิรักษ์นะครับของกระทู้ภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าวันนี้จะดวลกับ
ครับ
คาริน่าคราวเซอร์นะครับ ซูเปอร์สตาร์เลยนะครับของทางไซโจเดนกินครนนทบุรีครับ นะครับการแข่งขัน กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ กระทู้ภูเก็ตครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับในเซตแรก ลูกนี้ไหลหลังมาติดบล็อก <laughs> พยายามจะเข้าไปช่วยครับวรรณาบัวแก้วตัวรับอิสระนะครับของทางไซโจเดนกินครนนทบุรีนะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ทัน คะแนนแรกนี่เป็นของกระทู้ภูเก็ตครับ
โอ้ นี่ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมครับกติกาแก้วพิน ของทางฝั่งนครนนทบุรี
เซตดีมากครับมีการหลอกครับอนุมาพยายามจะบล็อกแต่ว่าไม่ทันครับ
อ่าฉลับบล็อกครับลูกนี้จังหวะนี้ฉลับบล็อกครับ
วันนี้นี่ แม้ว่าจะเป็นเกมที่อาจจะไม่มีความสำคัญอะไรแล้วนะครับแต่ว่าทั้งสองทีมนั้นก็เล่นเต็มที่นะครับ ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นหมดเลยครับ บอลแรกดีครับลูกนี้แล้วก็ว่า
นี่ครับ
เจอบอลเร็วของมาริกาครับ
นอกจากมีมลิกากันทองแล้วต้องบอกว่าทีมเวิร์กของนครนนทบุรี นะครับเล่นกันเข้าขามากครับ
ครับ คาริน่าคราวเซอร์เสิร์ฟ อ่าครับขึ้นมาอ้าว
อ้าว double อ่า double ครับ กรวิกาครับมือเซตของกระทู้ภูเก็ต นนทบุรีนำสามต่อสองดูครับจังหวะ เซตไปแล้วครับจังหวะเซตเมื่อสักครู่นี้
ได้เสิร์ฟต่อนะครับคาริน่าคราวเซอร์แต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟแรงครับ อังคณา หัวเสาตีมาเนี่ย เป็นของง่ายหมดเลยครับมาริกาเนี่ย
ครับแน่นอนมากครับ สี่ต่อสามครับ
ยังเหนียวครับมาริกามาริกา มาลูกนี้ยังรับเอาไว้ได้ครับอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยังติดครับขึ้นมา ขึ้นมาตีแต่โอ้โหเดี๋ยวจริงครับขนาดนี้ขึ้นมาปั๊บแล้วก็
โอ้โห ลุจิลาครับลุจิลาล้นมาแบบนี้เนี่ยไม่เหลือครับ
ครับ ครับ ตัวไม่สูงนะครับรุจิราเนี่ยแต่ว่าจังหวะที่เทคตัวขึ้นมาในสูงมากนะครับขึ้นมา
ครับ ร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับลุจิลา
ครับ
โอ้โหเสิร์ฟดีครับมาริกาเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีครับโอ้ ลูก ตกลูกนี่ลงเร็วมากครับตกเร็วมาก
มาริกากันทองนะครับจะเสิร์ฟอีก เสิร์ฟมาลูกนี้ <laughs> เล่นบอลจังหวะสองครับ
ครับ
ลูกนี้
บางครั้งไม่ต้องเล่นในครบสามบอลนะครับ
กลายเป็น ครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาก่อนวิกาเนี่ยครับมา เยี่ยมครับหันหลังด้วยนะครับ
ลูกนี้ ขึ้น
โอ้ยสวยครับ ไม่แรงครับแต่ว่าทางดีครับ พรทิพย์แสนตรง
นี่แหละครับทีมแชมป์เนี่ยทำอะไรเป็นดีหมด
<laughs> ดูแน่นครับเล่นอาวุธหลากหลายนอกจากมีมลิกากันทองแล้วนะครับพรทิพย์แสนตรงกติกาแก้วพินนี่
<laughs> ครับ ครับ
เสิร์ฟดีอีกแล้วครับมาเสิร์ฟดีครับ
โอ้โห
หยอดบ้างแม่เกือบได้ครับ ห้าเจ็ดครับ
อลิ กับอลิสานี่ลูกนี้นี่ถ้าขึ้นมาตีแรงแล้วนี่อาจจะติดบล็อกครับก็ตัดสินใจใช้ใช้การหยอดมาบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าบอลสองต้องแต่งให้ครับวันนี้
นี่ อาลิสานะครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยชื่อเดิมคือวาสนาครับ
อลิสา ครับ
วาสนา เส้งเสนนะครับ อืม โอ้
โอ้โห
ยนี่ สุวัสดีมือตบหัวเสาอีกคนหนึ่งของกระทู้ภูเก็ตครับ โอ้โห บอลฉลับแล้วลอยโด่งนะครับไปแดนหลัง
ครับ เจ็ดคะแนนเท่ากันแล้วนะครับมาดูครับไล่มาดีเหลือเกินครับกระทู้ภูเก็ต ก่อนวิกานะครับ เอาครับลูกนี้มา ดูครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่านะครับ รุจิลานะครับ ไป เกี่ยวขอบเม็ดนิดหนึ่ง ก็เป็นกระทู้ภูเก็ตนะครับนำอยู่นะครับในตอนนี้แปดต่อเจ็ดนะครับหลังจากที่ท่านได้เข้าไทม์เอาท์ คู่นี้สูสีกันมากครับถือว่า เป็นทีมที่ใกล้เคียงกันมาก อาจารย์บันเทิงขาวผ่องนะครับโค้ชของกระทู้ภูเก็ต ก็มากำชับนะครับ ผู้เล่นในทีมบอกว่าอย่าเสียสมาธินะครับกับการเล่น ในตอนนี้ขึ้นนำแล้วต้องพยายามรักษาการนำเอาไว้ให้นานที่สุดครับ แปดต่อเจ็ดครับ กรวิกาพิญญาพงศ์จะเสิร์ฟ เสิร์ฟมาลูกนี้เล่นบอลจังหวะสองเลยครับแต่ว่ายังบล็อกเอาไว้ได้อ้าวแม่เกือบจะช้า ขึ้นตีแต่ว่าลูกนี้ต้องฟรีบอลครับให้ทางกระทู้เล่นหัวเสาตีติดและ เอาหัวเสาอีกครั้งตีติดบล็อกครับ อ่าคราวนี้มาทางนี้ทางนี้ตีเอาลงครับโอ้โห ต้องเปลี่ยนมุมตีบ้างครับ
ครับ ออกนำเป็นครั้งแรกครับกระทู้ภูเก็ตเก้าต่อเจ็ดดูครับหัวเสาขึ้นมาฉลับบล็อกลงมือเซตเสิร์ฟนะครับกรวิกาอ้าวเสิร์ฟติดเน็ตนะครับติดตะข่าย
ยังนำอยู่นะครับในตอนนี้กระทู้ภูเก็ตครับแต่ว่าคุจิราวกาสีครับจะเสิร์ฟให้ไซโจเดนกิ แปดเก้า เอาครับขึ้นมาตีโอ้โหแม่
โอ้
อลิสาครับไปเจอบล็อกเข้า
ขึ้นแล้วเจอกติกาครับ บีหลังนี่ ไม่ผ่านบล็อกครับบีหลังของทางด้านอลิสา
เสิร์ฟต่อนะครับลุจิลา ลูกนี้อ้าวบอลแรกล้นครับโอ้โห
เรียบร้อยครับคาริน่ารออยู่ครับ ตอนนี้ก็ติดทีมชาติแล้วนะครับโอ้โหจาบันเทิงครับ จาบันเทิงว่ายังไงครับเริ่มเครียดอีกแล้ว
ครับ โอ้โห
โอ้สิบต่อเก้าครับแป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวเองครับแซงแล้วครับนนทบุรี
ครับ ลูกนี้ขึ้นมาตีครับอลิสา
โอ้ ได้แต้มครับสิบเท่า
โอ
โอ้้ มัลลิกาครับรับพลาด อ้าว
โอ้โห
โอ้สองแต้มติดครับมัลลิกาเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห มัลลิกาเสียสองแต้มครับรับเสิร์ฟ
ครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องหาคนที่เข้ามาช่วยนะครับมาริกาเนี่ย นะครับโอ้โห
อ่ะ เอาละครับสามคะแนนนี้ อาลิสาเส้งเสนเสิร์ฟจี้ที่มาริกาขอเวลานอกเลยครับ ต้องเบรกครับ ชักชักไม่ปกติแล้วครับ
ครับ เพราะว่าคะแนนติดต่อกันสามคะแนนนี่
มาเป็นเรื่อง
ต้องต้องเบรกทันทีครับคุณสถาพร
นี่มันต้องมาติวเข้มเลยครับโค้ชสถาพรดูนี่ครับ การรับลูกบอล ทำยังไง เรียนรู้กันมาหมดแล้วนะครับระดับทีมชาติเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ บางครั้งก็มีมีหลุดกันได้บ้างนะครับก็ต้อง ขอเวลานอกมาตั้งสติกันนิดนึงครับ ครับก็เบรกนิดนึงครับเสียไปสามแต้มซ้อน
ถ้าไม่เบรกนี้อาจจะไปใหญ่เลยครับ
อ่า สิบสามต่อสิบครับกระทู้ภูเก็ตนำมาอีกแล้วเอ้า
เออ
อุ้ยสี่แต้มครับคุณนพนันท์โอ้โห
<laughs> แม่นี่วันนี้ถ้าเกิดว่าเซตนี้นี่เสียให้กับกระทู้ภูเก็ตแล้วนี่มาริกานี่ฝันร้ายเลยนะครับ อ่าตรงนี้
เปลี่ยนเลย สามเมตรออกครับคนเดียวห้าแต้มเลยครับทำเสีย
ครับ <laughs> โอ้โห
โอ้มาริกา นี่ แก้ไขดูครับจังหวะนี้แก้ไขด้วยการยืนหลังครับอ้าว โอ้โห หกแต้มคนเดียวเลยครับที่เสิร์ฟทำได้ครับทางด้านอาริสาเส้งเสนครับ
<laughs> ครับ โอ้โหดูครับ
และเป็นมาริกาเสียคนเดียว
<laughs>
ห้าแต้มครับ
อ่า นักกีฬาเนี่ยบางทีเนี่ยบางที พอเหมือนชนะแล้วครับเป็นแชมป์แล้วเนี่ยบางที จะ
อาจสมาธิอาจจะ
สมาธิจะหลุดนะฮะ
ครับครับหลุดง่าย
อาจจะปล่อยมากไป
แม้แต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีระดับทีมชาตินะครับมาริกากันทอง พลาดแบบนี้ต้องกลับมาใหม่นะครับต้องกลับมา
ครับ
ตอนนี้เป็น Technical Time Out ครั้งที่สองนะครับสิบหกต่อสิบนำหกคะแนนเลยครับกระทู้ภูเก็ต สำหรับผู้หญิงนั้นที่ตกชั้นไปแล้วคือศรีสะเกษนะครับเมื่อวานนี้แพ้โคราช
ครับ วันนี้ยังเหลืออีกทีมหนึ่งครับว่าจะใครจะตกชั้นครับ
ครับ
แต่ว่าที่มีโอกาสมากสุดคือสวนสุนันทา วี ซี นะครับ
โอ้โหสุนันทานี่เปิดฤดูกาลเล็กแรกนี่โชว์ฟอร์มดีครับ
ครับ
แม่แต่พอเล่นไปนี่ระยะยาว
ครับ
ระยะยาวนี่การมาเล่นลีกสูงสุดนี่ไม่ง่ายครับแม้ว่าจะขึ้นมาจากโปรชาเลนจ์
ครับ ครับ
โอ้ยไม่ข้าม สิบเจ็ดต่อสิบครับดูจังหวะขึ้นของกติกา ไม่ข้ามครับ
ค่อนข้างไกลนะครับเซตมาไกลมาก โอ้โห <laughs>
เป็นวันนี้อลิสาเป็นอย่างไรครับเสิร์ฟเข้าเป้าตลอดครับ
อ่า
เบรกเลยครับโอ้โหอลิสาเซ่เสนคนเดียว แม่คนเดียวเจ็ดคะแนนครับ
ครับ <laughs> ว่า บรรดาเพื่อนฝูงนะครับสตาฟโค้ชนี่เข้าไปแสดงความยินดีด้วยเลยครับโอ้
โอ้ โค้ชสาพร จะเบรกอย่างไรครับตอนนี้แต้มไหลไปถึงแปดแต้มแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้วันฉลองแชมป์ที่นี่ครับชลบุรี อี เทค Air Force นัดสุดท้าย ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ถือว่าเป็นการฉลองแชมป์ของชลบุรีแล้วทีมแชมป์ทั้งชายและหญิงอยู่ในสนามแห่งนี้ครับ
ครับ ครับ
นครนนทบุรี เจอกับกระทู้ภูเก็ต ไม่อ่าเสิร์ฟเสียครับ อาริสา
อ่าลูกนี้ไกลหน่อยครับ อือหือว่าพลิก ยังเซตได้หัวเสาตีติดบล็อกเยี่ยมครับอืมมาแล้วครับตอนนี้อ่า โอ้โห ไปปล่อยให้คู่ต่อสู้นี่มาทำคะแนนอยู่ฝ่ายเดียวนานเหลือเกินครับกติกา เสิร์ฟมาครับลูกนี้บอลแรกโอเคครับ ลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อกยังรองไว้ได้เซตมาหัวเสาไกลนิดหนึ่งตีประคองแต่ว่าบอลนั้นล้นออกข้างครับ
อังคณาครับอังคณา สิบเก้าต่อสิบสองได้เปรียบอยู่นะครับกระทู้ภูเก็ตสุรสวดีเสิร์ฟครับ
อ้าวโอ้โห
<laughs> ลีลาอาจารย์บันเทิงครับว่า
แว่นกระจายครับวันนี้
ก็นำอยู่นำอยู่ครับอารมณ์ดีครับ
ครับ
ถ้าถ้าตามอยู่นี่อาจจะหงุดหงิดครับโดนชน
วันนี้ เล่นไม่ออกครับอังคณา
บอลไหลหลัง ของอังคณาครับไม่ได้แต้ม
โอ้โหบอลแรกเนี่ย ลำบากครับแต่ว่าโอ้โหตีดีจริงๆครับวันนี้ว่าออโนมา
ดูครับ under ของกรวิกาให้กับโอ้โหตีทางตรงครับ ออนุมาสิทธิรักษ์ ขึ้นยี่สิบแต้มแล้วนะครับตอนนี้กระทู้
ครับ นำอยู่หกคะแนนนะครับ
โอ้
โอ้โห บล็อกดีครับ
แม่ คาริน่ากับมัลลิกานะครับขึ้นบล็อก จับบล็อกนะครับบล็อกจับเอ่ออนุมาได้ครับ อ่า สิบห้าต่อยี่สิบยังใกล้ครับยังไม่ถึงกับห่างมาก โอ้โหมาเสียไม่น่าเสียครับ คาริน่าคราวเซอร์
มาวันนี้เนี่ยทีมต้องการคะแนนนะครับแต่ว่าคาริน่าเคาน์เทอร์เนี่ยมาแจกคะแนนนะครับให้กับฝ่ายตรงข้ามซะแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับอังคณาเสิร์ฟ
โอ้โหเช็คดีครับวรรณาบัวแก้วลิเบโรทีมชาติไทยของนครนนทบุรีครับ
โอ้ออกครับ ครับ ประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ครับ
วันนาเนี่ยไปเล่นในลีกอิตาลีมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ ในทีมชาตินี่ก็ถือว่าประสบการณ์มากสุดแล้วครับคนหนึ่ง
อ่า
อ้าวมีบ้าง
โอ้
อ้าว โอ้โหวันนี้วันนี้เป็นวันของอลิสาแน่นอนเลยครับดูแล้วทำอะไรดีไปหมดครับอลิสา
ครับ
ลูกนี้แก้ไขนะครับช็อตแก้ไข
ดูครับ
มานี่ครับ ตกใส่ตัวพอดี ออกครับ ออนุมาเสิร์ฟออก
ยังนำอยู่ห้าคะแนนนะครับทางกระทรวงภูเก็ตครับแต่ว่าเป็น ชัยชนกิจนครนนท์เสิร์ฟลูกนี้ โอเคครับบอลแรกครับลูกนี้ ต้องเอาบอลข้ามไปก่อนครับลูกนี้ อ่า
แก้ไขแล้วเอา
อ่าอ้าวโอ้โห
เอา อ่า
เป็นนิ่งกันหมดนะตอนนี้
ปล่อยครับ ครับอลิสาก็ปล่อยเป็นช่องเลยครับ
พออลิสาขยับแล้วนี่ อนุมาก็ไม่ทันนะครับ
ครับ
เอ้าบอลแรกไม่ค่อยดีครับตรงนี้ ต้องตีไปก่อน ยังเอามาได้ครับนามาริกามาริกาตีมาติดบล็อกครับ
โอ้ยต้องต้องอาจารย์บันเทิงต้องขอเวลานอก
ครับ
มาจากสามเมตรครับติดบล็อกลงแดนตัวเองอลิสาครับ เอาละครับขยับมาสิบเก้าต่อยี่สิบสองจากแปดคะแนนครับ
ครับ
จากแปดคะแนนเหลือสามเนี่ยครับนครนนทบุรี ยอดเยี่ยมครับ
บอลทิพย์
ครับ ยี่สิบสามต่อสิบเก้าครับ
เอาละครับขึ้นมากติกาลูกนี้แต่ว่าแม่ติดบล็อกแล้วล้นออกข้างครับ
ออกครับ นี่ผู้ตัดสินที่หนึ่ง อาจารย์บันเทิงไม่ไม่พอใจ
ลูกกีฬาครับเสิร์ฟให้ทางไซโจเดนกิลูกนี้ ขึ้นมาตีเบาๆเอ้าไม่ติดบล็อกยังรองเอาไว้ได้ต้องฟรีบอลให้ทางไซโจเดนกิเล่นครับขึ้นมาตีแรงเลยครับตรงนี้แต่ว่าออกครับ
ออกครับแม่ ตีบอลทะแยงนะครับตีบอลทะแยงไปเอาละครับ set point ครับ เอาแล้วเป็นอลิสาเสิร์ฟครับโอ้โห เป็นอลิสาเสิร์ฟครับ เจ็ดแต้มคนเดียวครับเซตแรกเสิร์ฟโอ้ลงครับนี่โอ้ปิดเซตนี้ไปเลยครับ ว่าอลิสาเส้งเสนทำให้กระทู้ภูเก็ตชนะนครนนทบุรีไปก่อนนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เสิร์ฟคนเดียวแปดคะแนนครับเซตนี้
ครับ